สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม มาครับ ก่อนนอนนะครับ จัดชุดย่อมเยานะครับ ราคาเยาวชนนะครับผม จัดชุดเบาๆให้ FC นะครับ สักหนึ่งชุดเนาะ ราคาเบาๆราคาเยาวชนนะครับผม นะครับเผื่อจะโดนใจใครนะครับ พันต้นๆนะครับ FC นะครับ EP นี้นะหลักพันต้นๆนะครับ มันทุกเม็ด มันทุกองค์นะครับ อยู่ที่ FC จะชอบไม่ชอบเนาะนะครับผม ลองดูนะครับ เบาๆเบาๆนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับสัก5องค์นะครับ FC นะครับ เริ่มจากองค์แรกนะครับ เป็นฐานแซมนะครับฐานแซมวรคัง สวยพอประมาณนะครับ ส่องให้ชมนะครับ เนื้อหนึกนุ่มดีครับผม ฐานแซมนะครับ โอ้เนื้อยังกับขนมเลยครับ เนื้อยังกับขนมตุ๊บตับเลยครับ FC ชมด้านข้างครับ ขาวๆอมเหลืองนะครับ ชมด้านหลังครับผม ส่องให้ชมกันคร่าวๆนะครับ FC ชอบใจยังไงขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับผม อ่ะฐานแซมองนี้เบาๆนะครับ 2,500 นะครับ FC นะครับแคปหน้าจอแล้วทักมานะครับ 2,500 ครับผม โอเคเนาะนะครับเอาไวๆนะครับ ส่องให้ชมกันคร่าวๆนะครับมาองค์ที่2นะครับ องค์นี้ก็มันมากเลยครับบางขุนพรหมนะ ผมตีบางขุนพรหมแล้วกันนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อมันนะครับเก่าแกร่ง นะครับ เอากันแค่ชอบนะครับ FC ราคาแบบนี้ประกันให้ไม่ได้นะครับผม ดูให้ชอบนะครับผม ชมด้านข้างครับ เนื้อแน่นๆนะครับแกร่งๆเนื้อกระดูกเลยครับโซนกระดูก เก่าแน่นอนครับ FC นะครับความเก่า มีความเก่า ความเก่าระดับ10องค์นี้เช่ามาหลายตังค์นะครับนานแล้วนะครับ ก็ ไม่ได้คิดเรื่องทุนแล้วครับ FC นะครับผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ บางครั้งก็ต่ำกว่าทุนบ้างอะไรบ้างนะครับแบ่งปัน FC ไปนะครับซื้อกันเรื่อยๆนะ ไม่ได้เอากำไร ทุกองค์นะครับ บางทีอยู่นานๆก็ เอาองค์อื่นมาถัวเฉลี่ยทุนแล้วผมก็นะครับ ขายเบาๆแบ่งเบาๆนะครับ FC องค์นี้เอาเปิดเบาๆนะครับ เนื้อมันมากเลยครับ FC เอา 3,500 เนาะนะครับ ใครชอบแคปหน้าจอแล้วทักมานะครับผม นะแบบนี้เลยครับเนื้อมันมากนะครับ 3,500 ครับผมนะครับลองดูนะ มา องค์ที่3ทรงเจดีย์ ทรงเจดีย์วัดระฆังองค์นี้เนื้อดี พิมพ์ก็โอเคนะ นี่ฮะเนื้อหนึกนุ่มนะครับ สมอวบ เจดีย์วัดระฆัง เนื้อสวย สภาพก็ มีใช้มาบ้างนะครับ FC นะครับพระใช้ เน่าหนึกนุ่มดี องค์นี้ผมเคยเปิดไว้หลายพันนะ น่าจะเปิดอยู่ 8-9 พันหรืออะไรสักอย่างนะครับ EP นี้เอาเบาๆนะครับ เนื้อดีเลย เอา 3,500 แล้วกันครับ FC นะครับ เอาเบาๆบอกแล้ว EP นี้เบาๆนะครับ นะผมจะลดแสงแป๊บหนึ่ง แสงมันเยอะไปนะครับ ส่องให้ชมกันคร่าวๆนะครับผม ด้านหลังครับ เนื้อดีนะครับ FC อ่ะ ประมาณนี้ครับผม นี่ฮะทรงเจดีย์ ชอบไหม นะครับ องค์นี้เนื้อสวยนะครับเอา 4,500 นะครับ FC นะครับ 4,500 ครับผมนะครับเนื้อสวย ใครชอบลองดูนะครับแคปหน้าจอแล้วทักมานะครับผม โอเคนะครับ ก็พอลดได้บ้างนะครับ FC นะครับ ลดได้บ้างนะครับไม่ขาดทุนหรือ นะครับพอแบ่งได้ก็แบ่งนะครับ FC ไม่ได้ซีเรียสมากมายตรงนี้เนื้อตุบตับนะครับพาช้ำๆหน่อยนะครับเป็น ทรงเจดีย์วัดระฆังอีกหนึ่งองค์นะครับผม นะฮะเนื้อนี่ยังกับขนมเลยนะครับ นี่ หนึกนุ่มนะครับ ชมด้านข้าง เนื้อยังกับถั่วตัดเลยครับ นะคล้ายๆถั่วทุบเลยนะ ตุบตับนะครับเป็นก้อนๆเลยครับ มวลสาร ชมด้านหลังครับผม นี่ โอ้เนื้อจัด แต่สภาพก็ช้ำๆนะครับ FC มีใช้มานะครับ เน่าเลยนะครับ คนที่ชอบผ้าช้ำๆนะครับอย่าพลาดครับผม เอาไว้ส่องเนื้อนะ ประมาณนี้นะครับ FC ทรงเจดีย์สภาพช้ำๆองค์นี้เอา 2,500 แล้วกันนะครับผม เบาๆนะครับ เบาๆบอกแล้วเบาๆนะครับนี่เนื้อดี 2,500 ครับผมโอเคนะครับ องค์สุดท้ายนะครับ FC สุดท้ายของ EP นี้นะครับ เป็นปกโพนะครับผม ปกโพบางขุนพรหมนะครับ ชม จริงๆแทบไม่ต้องซูมไม่ต้องลงกล้องก็ได้เนาะชัดแล้ว ลงกล้องมีเบอร์บ้างนะครับเพิ่นโฟกัสนะครับ นี่ฮะมีคราบหน่อยๆเห็นไหมครับ ปกโพ ผมดูเป็นบางขุนพรหมนะครับ พาจะเอาแป้ง มีคราบแป้งเหมือนไม่ได้ลงกรุ ก็จะเป็นกรุเก่า นี่ฮะ ข้างเก่ามากเลยครับ เนื้อข้างสวยนะครับ นี่ฮะ เนื้อดี ชมด้านหลังครับผมหลังดีด้วย นะครับ ปูนนุ่มนะเนื้อปูนนุ่ม อ่ะ ส่องกันคร่าวๆนะครับอ่ะนี่ชมกันชัดๆเลยครับ FC ชัดไหมครับ ประมาณนี้แหละครับ FC นะครับ ปกโพบางขุนพรหมนะครับ เอาเบาๆนะครับตรงนี้เอา เปิดเบาๆ 2,500 ครับนะครับ ลองดูครับชอบยังไงทักมานะครับผมนะครับ FC ประมาณนี้นะครับ EP นี้เนาะ ราคาเยาวชนนะครับ แบ่งปัน เบาๆนะเบาหวิวเลยนะครับ กำไรไม่ต้องพูดถึงนะครับ เอาแค่ได้แบ่ง FC นะครับเหงาๆกันนะแก้เหงาแก้เหงาแยมดึกนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับ FC นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมนะครับโชคดีมีความสุขครับผมเฮงเฮงรวยๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ